เมื่อปลาออกไปกินไกลเกินระยะคันชิงหลิว ก็ต้องใช้สปิ๋วและทุ่นลอยออกไปตามหาปลา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันเลยครับ
มาแล้วครับงานทุ่นลอย
วันนี้นะครับพาเพื่อนๆเดินทางเข้าหมายตอนตี 5นะครับมุ่งหน้าสู่หนองผักหนามนะครับตำบลแม่ข้าวต้มนะครับหมายนี้ก็เปิดมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปซ้ำนะครับหมายเดิมนะวันนี้นะครับไม่ได้มากับงานชิงหลิวนะครับพาเพื่อนๆเปลี่ยนแนวนะครับมาตกสปิ๋วนะครับแล้วก็งานทุ่นลอยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันหน้างานนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ
ไปหน่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้พาเพื่อนๆกลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับหนองผักหนามนะวันนี้ไม่ได้เอาชิงหลิวมานะครับเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะวันนี้ผมมาเล่นทุ่นลอยนะครับเป็นคัน9ฟุตนะทุ่นลอยตกลอยนะครับเพราะว่า มันมีปลาขึ้นลอยนะซึ่ง งานชิงหลิวเนี่ยไปไม่ถึงนะครับมันขึ้นอยู่ประจำเลยผมก็เลยมาเล่นทุ่นลอยอยู่2คันนะครับวันนี้นะวันนี้เล่นทุ่นลอย2คันแล้วก็เป็นสปิว1คันนะครับสปิวนี่ผมจะ ตกในลักษณะงาน สองตะขอตุ้งติ้งนะครับนะสองตะขอตุ้งติ้งนะเป็น กึ่งยิงกึ่งพานนะเพื่อนๆนะได้ทั้งเกี่ยวได้ทั้งเต็มปากนะเป็น ตะขอเล็กนะครับแบบนี้นะก็ เป็นตะขอเบอร์2นะครับนะเบอร์2ทั้งสองตัวนะครับนะ ชิ่งตัวแรกก็ประมาณ6เซนนะอีกชิ่งหนึ่งก็ประมาณ10เซนนะ2ชิ่งนะครับเป็นตะขอ2ชิ่งนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ หมายนี้นะครับปลามันออกไปกินไกลขึ้นนะก็ ตก ชิงหลิวจะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเปิดมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับนะ มา เซตอุปกรณ์เรียบร้อยเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับก็เหยื่องานลอยวันนี้เนี่ย ผมจะใช้เป็น ลำนะครับนะอัตราส่วนที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นลำ2กิโลนะ หัวไชชิปเหนือเมฆครึ่งกิโลนะครับขนมปัง1กิโลนะ ก็ ผสมมาเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะนี่ตัวนี้นะครับ แน่ก็ผมหมักไว้อยู่ประมาณ2วันแล้วนะครับก็ กลิ่นก็หอมนะครับออก เป็นชิปนะชิปหอมๆนะตัวนี้ก็ผมผสมแห้งมานะครับเดี๋ยวมาปั้นเม็ดนะ งานชุดลอยนะครับผมใช้เป็น3ตะขอนะครับเป็นงานลอยนะ ก็เดี๋ยววิธีการ ขึ้นชุดสายหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ให้นะฮะว่าเป็นแบบไหนนะ ก็ประมาณแบบนี้นะครับเป็นชุดทุ่นลอยนะ ก็เดี๋ยวลุยกันเลยครับเพื่อนๆนะส่วน ตัวที่เป็น เล่นสปิวนะผมใช้เป็นไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะวันนี้ผมจะตกในลักษณะจับจีบผงนิ่มๆนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เพียวๆเลยนะครับนะ ก็วิธีการผสมนะครับใช้ไม่เยอะนะเพื่อนนะสักครึ่งซองก็พอนะครึ่งซองก็1 ซองผมครึ่งกิโลนะก็ใช้อยู่ครึ่งซองนะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้เพียวๆเลยนะครับนะ ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะก็ตัวนี้ผสมน้ำนะครับตีเป็นผงนิ่มๆนะ แล้วก็เวลาตกก็จับจีบกับตัวตะขอได้เลยนะ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าวันนี้จะเจอสัตว์ใหญ่หรือเปล่านะครับผมเจอมาหลายตัวนะตกชิงหลิวนะเอาขึ้นไม่ได้นะครับน่าจะเป็นพวกกระโห้นะ กระโห้ก็บ่อนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณ2 ถึง 3 โลนะครับแล้วก็ไซส์เก่านะจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 โลถึง 10 โลนะ เดี๋ยวมันลุ้นกันนะตัวนี้เป็นใช้กับงานสปิวนะ2 ตัวครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวลุยกันไปมาเพื่อนๆนะ มาถึงที่บ่อก็ใช้น้ำบ่อนะครับ นะในการนวดเหยื่อ ตกลอยนะครับนวดนิ่มๆนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าการตกลอยเนี่ยต้องให้เหยื่ออยู่นานๆนะครับค่อยๆฟุ้งนะโรยตัวลงนะครับ ก็จะต้อง ให้นิ่มๆแล้วก็ให้ตัวเหยื่ออยู่นานๆนะครับเหยื่อหนึ่งก็ ประมาณ2 ชั่วโมงขึ้นนะถ้าปลาไม่กินนะก็2 ชั่วโมงนะ ประมาณลุ้นกันวันนี้ นวดนิ่มๆนิ่มๆผมจะ ใช้ก้อนไม่ใหญ่นะก็2 คันนะ2 คันก็ประมาณนี้ก็พอ นวดให้นิ่มๆเหนียวๆความเหนียวนี่ก็จะมาจากขนมปังนะครับขนมปังก็จะทำให้ เหยื่อมันเหนียวนะ ตัวนี้กลิ่นค่อนข้างหอมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวหมักชิปนะ ชิปนี่ก็เป็นตัวหมักอยู่แล้วนะชิปของผมก็หมักเป็นปีนะครับ หมักเป็นปีนะถึงจะใช้ได้นะ นวดไปนวดไปนวดไป ปั้นก็ ตัวนี้ก็จะเป็น3ตะขอนะ3ตะขอนะเพื่อนนะ1 2 3ตะขอข้าง2นะตะขอล่าง1นะ ก็3ตะขอนี่จะเกี่ยวยากหน่อยตะขอนี่ใช้เบอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับเบอร์7นะ ไม่ใช้เบอร์เล็กนะครับเราเน้นปลาใหญ่อย่างเดียวนะ เน้นปลาใหญ่อย่างเดียว เน้นปลาใหญ่อย่างเดียว ไม่เน้นปลาเล็กนะครับ ก้อนเล็กๆนำสายมา ฝัง ข้างใน เพื่อให้ มันไม่หลุดง่ายนะ ฝังตะขอไว้ตั้งข้างครับข้างๆครับ ประมาณแบบนี้ครับ ปั้นเรียบร้อยเพื่อนๆนะลุยกันเลย2ลูกพอ ลายลึกกว่าบอกโอ้นี่ เอาลายสัก แค่นี้ก็พอลายประมาณ60 เซน60 เซน ทุ่นเขาอยู่ตรงนู้นเราก็ต้องขว้างตรงนี้
อืม กิ้วของตัว
นั่น ลูกที่สองครับ
สวยงาม สลับกันกะอยู่ปะนี่ สลับกันกะ
แอบกันเลย กินกับสองวันกันเลยเนอะ สปิวสองตะขอตุ้งติ้งนะครับ สองตะขอตุ้งติ้งใกล้ๆนี่แหละ เหยื่อผมใช้เป็นจับจีบผงเลยนะเพื่อนนะ จับจีบผงครับ จับจีบติดตัวตะขอไปเลย เหยื่อก็จะค่อยๆละลายตัวนะครับเหลือเม็ดเล็กๆปลาก็ ฮุบเหยื่อ อ่อยไปด้วยเลยนะครับ ซึ่งเป็นจับจีบผงนะครับ สองตะขอแบบนี้ตัวนี้ก็จะค่อยๆโรยตัวค่อยๆแตกตัวนะแตกตัวแตกตัวเรื่อยๆเหลือเม็ดเล็กๆปลาก็ดูดกินเรื่อยๆนะ ลุ้นการ นี่แหละ วันนี้แหละ วันนี้ผมจะใช้ตัวชิดชู่นะครับเป็นตัวบอกว่าปลากินนะก็เดี๋ยวเอาเกี่ยวไว้ตรงสายนะครับที่ปลายขันนะครับถ้าทิชชู่มีอาการเด้งขึ้นก็สามารถวัดได้เลยแสดงว่าปลาเข้ากินนะ จุ่มครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลุ้นกัน จะมีตัวหรือเปล่า
ตอนนี้นะครับก็ลงเบ็ดแล้วนะครับครบทุกหลังนะครับ3หลังนะครับวันนี้นะผมตกนะเป็นงานทุ่นลอย2หลังนะแล้วก็สปิวนะครับ1หลังนะก็ลงเบ็ดตั้งแต่ตอนเกือบ6โมงนะก็มีอาการแล้วนะครับมีอาการแล้วนะงานสปิวนะครับส่วนงานทุ่นลอยก็ยัง เงียบอยู่เลยนะครับ นะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะหาตัวปลาได้หรือเปล่านะครับมาแล้วครับแต้มแรกนะครับลุ้นกันนะว่าเป็นปลาอะไรครับเพื่อนๆ
แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้วอะไรปลานิลปลานิล แต้มแรกมาแล้วครับเพื่อน ปลานิลครับเพื่อนๆแต้มแรกมาแล้วนะตัวนี้ไม่เข้าปากนะเกี่ยวนะครับนะกึ่งยิงกึ่งพานครับสองตะขอนะตุ้งติ้งนะเพื่อนนะ ก็ ถือว่าเรื่องดีครับสองตะขอตุ้งติ้ง กึ่งยิงกึ่งผ่าน แต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆ
แล้ว แต้มแรกให้หมา
เป็นปลานิลนะครับไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็พอได้มันนะครับก็เทคนิคที่ใช้นะครับก็เป็น2ตะขอตุ้งติ้งนะครับก็ได้ทั้งเต็มปากนะครับแล้วก็เกี่ยวนะครับก็กึ่งยิงกึ่งผ่านนะเพื่อนๆนะก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไรนะครับเพราะหมายธรรมชาตินะครับก็สามารถตกได้นะครับในลักษณะงานแบบนี้นะครับก็หมายนี้นะครับก็เปิดมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ
สองตะขอมาแล้ว
จำนวนตัวปลาก็ลดลงนะครับงานชิงหลิวนะครับระยะใกล้ๆปลาก็ไม่เข้านะครับก็ปลาออกไปกินไกลนะครับในเมื่อปลาออกไปกินไกลเราก็ต้องใช้สปิวนะครับออกไปตามหานะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปครับเพื่อนๆ
จังหวะนี้
เหมือนมัน ม่วงส้มไปตัวอย่างแปลงน้ำจิ้มเลยนะ
นินจาเต่า เรนีปานี จัดมาอีกหนึ่งแต้มครับเพื่อน
ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนเหยื่อชุดที่2นะครับตกทุ่นลอยมา2ชั่วโมงนะยังไม่มีอาการนะครับวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนนะครับเนื่องจากมีพายุนะเพื่อนๆนะปลาอาจจะ กินค่อนข้างยากหน่อยนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะเพื่อนๆนะ
ไปเลยวัดสวนไปเลยอย่างมันได้ฮะ
โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเบรกลั่นแล้วครับ เบรกลั่นแล้ว เบรกลั่นแล้วครับ นวลจันทร์ครับนวลจันทร์
นั่นน่ะ ที่ผมก็
นวลจันทร์ครับมาอยู่ครับนวลจันทร์ครับ
อ๋อ ของแท้
ขอครับ
นจ
นอจอ
นจอเหรอ โอ้โหนจ
นวลจันทร์ครับสปิวครับทำงานครับเพื่อนๆครับโอ้ย
นะจ๊ะ
อย่าดิ้น อย่าดิ้นสิครับอย่าดิ้นสิครับ ครับนวลจันทร์ครับกับงานสปิวสองขอตุ้งติ้งนะตัวนี้ก็เกือบโลนะเพื่อนนะ 7-8 ขีด
เป็นบัตรนั่นเขาเมากันได้อย่าง
วันนี้นะครับงานสปิวนะครับออกไปตามหาปลาใหญ่นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็ได้ปลานวลจันทร์นะครับมา1
บอกว่าได้มาหา
ได้ไป20 โล
แต้มนะ ไซส์สวยๆนะครับก็ประมาณเกือบโลนะครับเพื่อนๆนะส่วนงานทุ่นลอยนะครับมีอาการแล้วนะครับเหยื่อที่ 2นะเพื่อนๆนะ
แรกนี่ เนี่ยโอ้ไกลอ่ะ
เอาละครับเอาละครับเพื่อนๆทุ่นทำงานแล้ว
ตัวนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไรครับเพื่อนๆงานทุ่นลอยนะไปแล้วครับนะ
ทุ่นทำงานแล้ว ทุ่นทำงานแล้ว
เบรกออกเลยนะครับเบรกออกแล้วนะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับว่าจะเป็นปลาอะไรจะเป็นกระโห้หรือเปล่านะฮะหรือว่าปลาจีนนะครับเพื่อนๆ
ตีไปแล้ว ทุ่นทำงานแล้ว เอาแล้วครับทุ่นมาแล้ว นั่นตาก็เหนือไปไงเนอะ
เอาเลย
ทำกันนี่
สเต็กอะ
ทำอย่างนั้น
ถามมา
ดูแล้วรู้
ปอนปะป่าใหญ่มันได้อยู่
ไปไงไปไงไปไง
ใหญ่เหรอ ปอน ใหญ่เหรอ
ทุ่นกินนะกินทุ่นเฮ้ย
อ๋อ ไม่ใหญ่เขาไม่ใหญ่เขา
ใหญ่อยู่ไม่รู้
ตักได้เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เอาตักคนเดียวได้อยู่
ปจีนปจีน
ปะจีน ฝั่งทุนร้อย ฝั่งทุนร้อยหนองมะน้ำปะจีน กินมาพอ
มาแล้วครับ
ได้ละตักละ
ปจีนใช้โลแอมป่ะ
ใส่โล นักแกอยู่
มาแล้วครับงานทุ่นลอยครับปจีนครับ <laughs> แต้มแรกนะ เยี่ยม
ในวันที่สภาพอากาศไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่นะครับกับการตกปลานะครับท้องฟ้าปิดนะแต่ก็ยังพอมีตัวนะครับทั้งงานทุ่นลอยนะครับแล้วก็งานสปิวนะครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับได้ทั้งทุ่นลอยนะแล้วก็ สปิ๋วนะครับตั้งเป้าไว้ว่ามาหาปลาใหญ่นะนวลจันทร์หรือว่าปลาจีนนะก็ได้ทั้ง2ตัวนะครับขาดแต่กระโห้ใหญ่นะครับตัวนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ อ้าวเป็นปลายี่สกเล็กนะครับ
เย้ โอ้ปลากลมครับปลากลมครับ ตัวนี้เต็มปากนะเพื่อนๆนะเต็มปากนะ นี่ครับสวยงามครับโอ้เป็นปลายี่สกนี่หว่ายี่สกเล็กครับยี่สกเล็กนะ สวยงาม
เป็นนั่นม่วนถนนจะเขาเป็น
ดู เก่งจริงๆนะเมากับกล้องมันกับบ่าเก่งป้ากัน
ตะเพียนกันน่ะ
ตะเพียนก็เต็มปากครับ
ว่าแล้ว ตะเพียนมันสื่อเหยียดอ่ะ
เต็มปากครับตะเพียนครับ ชื่อเหยียด
ไอ้ยะเหมาะ
ขนาดนี้เวลาบ่ายโมงครับลมครับลม <laughs> ไม่เห็นอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้โอ้ยแย่มาก ลมแรงมากๆ ครับผมเพื่อนๆนะตอนนี้สถานการณ์นะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับลมตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะตอนนี้ก็บ่าย3 โมงนะครับผมว่าจะถอนสมอแล้วนะเพื่อนๆนะเพราะว่าทุ่นลอยนี่ตกไม่ได้เลยนะครับไม่เห็นทุ่นนะเพราะว่าลมค่อนข้างแรงนะครับก็ผลงานวันนี้นะครับก็สปิวเนี่ยผมได้ปลานวลจันทร์แล้วก็เป็นปลานิลนะครับแล้วก็ได้ยี่สกตัวเล็กนะส่วนงานทุ่นลอยวันนี้นะครับตามล่ากระโห้นะไม่สำเร็จนะครับได้แต่ปลาจีนนะมาอยู่ตัวเดียวนะครับปลาจีนก็ไซส์ประมาณโลหนึ่งนะครับเป็นปลาเล่งนะก็วันนี้ก็คง พอแค่นี้นะครับก็สำหรับหมายหนองผักน้ำเนี่ย ก็ยังมีตัวปลาเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้ามาตกได้นะครับเปิดอีก2 เดือนนะครับส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปตก หมายธรรมชาตินะครับที่อำเภอแม่ลาวนะก็จะเป็นหนองบัวแม่ตากนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเจอกันที่นู่นนะครับถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็จะตามผมไปก็ได้นะครับที่อำเภอแม่ลาวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะพามาดูผลงานนะครับได้วันนี้นะ นี่ครับนี่ครับ นะหมายธรรมชาติครับพอได้มันนะครับก็จะเป็นนวลจันทร์นะปลาจีนตะเพียนนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับก็วันนี้ก็ประมาณ8-9 แต้มนะครับนะไม่ถึง10 แต้มนะ ก็ พอได้มันนะครับกับหมายธรรมชาตินะก็หมายธรรมชาตินะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะแค่ได้มาเสพบรรยากาศก็ สุดยอดแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไว้เท่านี้ก่อนนะครับบ่าย 3 โมงนะเพราะว่าจะไปเตรียมของนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปแข่งสวายแมตช์แสนนะที่ บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งนะก็ วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปในแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งชาแนลไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็คงต้องลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ